ด่วน กรมอุตุเตือนพื้นที่เสี่ยง 30 จังหวัดรับมือฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง จากอิทธิพลพายุฤดูร้อน สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมูมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มากับคลิปเตือนพื้นที่เสี่ยง 30 จังหวัดนะคะ เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางพัทยาชลบุรีนะคะ ก็อากาศนะคะ ก็แบบมืดครึ้มแล้วก็มีฝนตกนะคะ กระโชกแรงด้วยนะคะ ลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะ พื้นที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากรมอุตุนะคะ เขาได้เตือน 30 จังหวัดนะคะ ให้รับมือกับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจากอิทธิพลพายุฤดูร้อนนะคะ จะมีจังหวัดใดบ้างนะคะ เราไปรับชมพร้อมกันนะคะ ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 มีนาคม 2564 นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยสำหรับพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงประจำวันที่ 3 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกาวันที่ 4 มีนาคม 2564 นะคะ โดยจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยก็จะได้แก่ จังหวัดเลย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะคะ สมุทรสาคร สมุทรปราการ นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานครนะคะ ด้วยในช่วงวันที่ 2 ถึง 4 มีนาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นอีกด้วยนะคะ ฝากเตือนไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่อยู่ใน30จังหวัดที่แม่บุ๋มได้กล่าวถึงนะคะในช่วงวันที่2ถึง4มีนาคม64นี้นะคะ ให้เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะพัทยาชลบุรีก็ มีฝนฟ้าคะนองนะคะเป็นบางแห่งนะคะส่วนบ้านแม่บุ๋มเนี่ยก็ มีฝนตกนะคะแต่ตกไม่นานเท่าไหร่แต่ลมเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะทุกคนแบบน่ากลัวมากเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมของข่าวอื่นๆจะรีบนำมาแจ้งด้วยนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ